สวัสดีครับ
ไปสอนเขาไปนี่หน่อย
วันนี้ วันนี้น้ำลงไกลมากนะครับ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ สิบเอ็ดโมงสามสิบเอ็ดนาทีนะ น้ำลงโคตรไกลเลย ดูดิ น้ำลงไกลมาก น้ำลงไกลมากๆ วันนี้เรากำลังจะเดินลงไป เรื่อยๆนะครับ มีขยะอันตรายอยู่ นะครับ เฮ้ยครับแถวๆนี้มีแต่อะไรไม่รู้ นะ ตรงนี้หาดบางแสนนะครับ น้ำลงไกลเลยน้ำลงไกล เราค่อยๆเดินมานะ โอ้โห เราค่อยๆ โอ้โห ลมแรงมาก
หมวกกระปิวใช่ไหม
มองจะปิว อยู่อยู่อีกไกลเลยอ่ะ ดูดิ ไกลมาก